โอเค ตอนนี้เสียงน่าจะมาแล้วอ่ะทีนี้สอบปลายภาคม .สี่ นะคะ ดูบนหน้าจอขึ้นหรือยัง เดี๋ยวอันนี้จะเอาลง YouTube ให้แล้วก็จะส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะ สอบปลายภาคนะคะ สัปดาห์หน้าม .สี่ มอื่นเขาสอบกันไปหมดแล้วนะคะ เราจะสอบทั้งหมด สาม บทนะคะ สาม บท ก็คือบทที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ มีอะไรบ้าง มีทั้งหมดสี่หัวข้อใหญ่ๆ เอาหนึ่งแล้วสี่เลย สอง สาม สี่ มีข้อสอบทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน เอาดูนะลูกที่หน้าจอ จดด้วย ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน ข้อที่หนึ่งคืออะไร แปล ความหมาย นะคะ ห้าข้อ ตัวนี้บอกอยู่แล้ว ห้า ข้อ ห้า คะแนนนะคะ เดี๋ยวจะส่งลงไปในกลุ่มให้อยู่ ข้อที่สองนะคะ เอ่อ นำไวยากรณ์จีน เติมประโยค นะคะ ให้สมบูรณ์ ห้า ข้อ วลี จีนนะคะ ห้า ข้อ ข้อสุดท้ายนะคะ คือการเรียง เอ่อ ประโยค ที่ผิด ให้ถูกต้อง ห้า ข้อ อ่ะ ทีนี้มาดูว่า ข้อที่หนึ่ง ใจเย็นๆ เดี๋ยวครูเอาลง YouTube ให้อีกที เพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะคะ ข้อที่หนึ่งคือการแปล ความหมาย ของคำศัพท์ ครูจะออกห้าข้อนี้จริงๆ จำนะคะ จำ เราจะสอบอาทิตย์หน้ารอที่ห้องเลยนะ ไม่ต้องขึ้นมาที่นี่นะคะ จะเอาข้อสอบไปแจกให้นี่ ข้อสอบม .สี่ ยังไม่ทำอยู่ อยู่มเดียว อ่ะ คำที่หนึ่งนะคะ ที่จะออกแน่นอนอยู่แล้ว คำว่าฟั่งเฉวยม .สี่ ไม่มีพินอินให้แล้วนะ ฟั่งเฉวยแปลว่าอะไรคะ อยู่ในบทที่หนึ่ง อยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ ฟั่งเฉวย问题เออ เออ จะดุแล้วเด้อ นะคะ ไปดูนะคะหยานโฮ่แปลว่าอะไร หยานโฮ่อยู่ในบทที่สองนะคะ อันนี้บทที่หนึ่ง หยานโฮ่แปลว่าอะไร 觉得แปลว่าอะไร ออกจริงๆเด้อ และข้อสุดท้ายครูจะเอาบทที่สามมานะคะ บทที่สาม คำว่า ต้งอู้ ห้าข้อ ห้าคะแนน เพราะฉะนั้นการแปลความหมายฟั่งเฉวยในบทที่หนึ่งแปลว่าอะไรคะ เลิก เลิกอะไร เลิกเรียน เออ ข้อไหนมันแปลว่าเลิกเรียนแล้วก็กาข้อนั้นแหละ อ่า ต่อไป นี่ม สี่ นี่อำนวยความสะดวกมากนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คือการเอาไวยากรณ์ ไวยากรณ์นะคะ ไวยากรณ์ในสามบท มีอะไรบ้าง จำบทที่หนึ่งนะคะ เลเหมยโอ อันนี้ครูจะไม่อธิบายแล้วว่าใช้ยังไง เลเหมยโอนะคะ แปลว่าอะไร เป็นประโยคคำถาม เช่น ถ้าเราซื้อให้มานี่ ชื่อ ฟาน อ้าวดูนะคะ แล้วก็เว้นมาอย่างนี้ จำไว้เลยว่า เลเหมยโยจะต้องตามท้ายประโยคเสมอ ต่อท้าย ประโยคเสมอ เพราะว่ามันใช้เป็นคำถามนะคะ นี่ชื่อฟ้านเลเหมยโยแปลว่าอะไร คุณอะไร เออ กินข้าวแล้วหรือยังถูกต้อง ไวยากรณ์บทที่สองนะคะ ไวยากรณ์บทที่สอง คำว่า เซียน จุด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  หรานโฮ จุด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  เอ่อ แปลว่าอะไรคะ เซียนหลานโฮ ก็คือทำอะไรหลังจากนั้นทำอะไร แป๊บนึงนะ ลืมเติมโฮ เออ ทำอะไรก่อนหลังจากนั้นทำอะไรนะคะ เช่น 我先做作业ฉันจะทำการบ้านก่อน หลังจากนั้น จะเล่นเกมคอมพิวเตอร์จำไว้ว่าถ้าเราซื้อเว้นสองจุด จะต้องตอบอะไรคะ ตอบเซียนกับหลานโฮถ้าเราซื้อเว้นตัวท้ายมาตรงนี้ ตอบอะไรคะ เลเหมยโย นะคะ ถ้าคำถามมันเว้นตัวท้าย ให้ตอบตอบเลเหมยโยถ้าเว้นมาสองช่อง ช่องที่ตามหลังประธานกับช่องที่ตามหลัง ตัวลูกน้ำเนี่ย จะต้องตอบเซียนหลานโฮ ไวยากรณ์พวกนี้เราซื้อเอาในกรอบนี่ ในกรอบไวยากรณ์มาตอบหมดนะคะ กรอบ ในหน้าสิบเอ็ดเนี่ยนะบทที่หนึ่งอยู่ในหน้า หน้าเจ็ดหน้าสิบเอ็ดแล้วก็บทที่สามเราอยู่ในหน้าสิบเจ็ดนะคะ นะคะต่อไปไวยากรณ์ในบทที่สามนะคะคือคำว่าเลอเลอแปลว่าแล้ว นะคะแล้วในที่นี้เขาจะตามหลังอะไรคะ คำกริยา ตามหลัง คำ กริยา เสมอ เช่นถ้าเราซื้อให้ข้อสอบมาว่า แมวกิน ปลาแล้วหนึ่งตัว นะคะเมา ชื่อคำว่าชื่อแปลว่า กินนะคะแล้วเราซื้อเว้นมา อีเถียว อี เมาชื่อ了一条鱼เอาเลอลงไปเติมตรงนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เอาเลอลงไปเติมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ เว้นช่องว่างหลัง คำ กริยาเมื่อไหร่ นะคะให้เอาเลอลงไปเติมนะคะ ไวยากรณ์ทั้งสามบทจำง่ายๆถ้าเราซื้อเว้นอยู่ท้ายเติมอะไรคะ เริ่มมาโยถ้าเราซื้อเว้นสองช่อง เติมเซียนแล้วก็หลานโฮถ้าเราซื้อเว้นไว้หลังคำกริยาเติม เลอนะคะเอาคะแนนไปเลยค่ะห้าคะแนน ต่อไปนะคะเอาเราเหลือเวลาอีกสิบนาที ต่อไปนะคะ ข้อสามวลี บท หนึ่งถึงสามนะคะ เราซื้อจะทำอะไร เราซื้อจะเอาวลีออกมา เอาจดนะคะ หรือไม่ต้องจดก็ได้ อีก้ง
一共
โย
有
十五
五
课
个。
อันนี้คือวลีของบทที่หนึ่ง ทั้งหมดมีสิบห้าบทนะคะ ออกแน่นอนเราซื้อจะเว้น อุ้ย
ข้อสอบเยอะขอครับ
ข้อสอบมียี่สิบข้อ เราซื้อจะเว้นมาให้เติมนะคะ ต่อไป บทที่สอง เอาบทที่หนึ่งก่อน วลีเฉิมมอตามด้วยคำว่าเว่นถี อันนี้ออกแน่นอนนะคะ ออกแน่นอนวลีที่จะออกแน่นอน เราซื้อจะเว้นมาให้เราเติมคำว่าเว่นถีนะคะ ต่อไป โอ้ยแบตจะหมดแล้ว เร็ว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 ซานก็เปาจือนะคะ จะให้เติมคำว่าเปาจือแน่นอน อันนี้คือวลีนะคะ ข้อสี่
เออ
อะไร
งูเขาหูครับคู่เบิ่งข่าวไหมครับ
งู
เข้าหู
ครูว่ามันเป็นคอนเทนต์หลอกอะ
ผมว่าอยู่ครับมันเข้าไปได้ยังไง
อ่ะ
ถอด
เขาอยู่ในต่างประเทศไม่ใช่เหรอใจชื่อ อี้ โอ้ยแบตครูจะหมดแล้วลูก
แบตก็แบตเปิดเลย
ใจชื่ออี้หวานนะคะใจชื่ออี้หวาน นะคะคำว่าอี้หวานออกแน่นอนครูจะเว้นมา ข้อห้า แบตจะหมด อ่ะต่อไป ข้อสี่เรียง ประโยคนะคะ เช่นครูจะให้ประโยคที่ผิดมา เออให้เลอ ให้ เอ่อโย ให้วอ ให้ เออให้ทาดีกว่า ปากกาครูเป็นอะไรก็ไม่รู้ ให้ทา ให้ เลียง ก็ หายจืออ่ะเรียงยังไงคะ เอาอะไรขึ้นก่อน มีประโยคที่ผิดนะคะ มีเลอ มีโย มีทา มีเหลียงก็หายจือ เอาอะไรขึ้นก่อนคะ ประธานคือใคร ประธานคือ สามถูกต้องทา
อาเลย
ทา ต่อไปเลขอะไรคะ เลขสองโย เขามี นี่ตามด้วยอะไร
มี
ทาโยเหรอ นะคะ ตามด้วยเลอ แล้วก็เหลี่ยงก็หายจือ อันนี้คือประโยคที่ถูกต้อง อันนี้ออกแน่นอนข้อนี้ นะคะ อีกห้าข้อไปเดาเอาเอง เพราะฉะนั้นครูจะเรียงเห็นไหม อันนี้มันผิด แต่ให้เอามาเรียงใหม่เป็นประโยคที่ถูกต้อง จะมีกขอคองอ สามข้อจะเรียงผิด อีกข้อหนึ่งเรียงถูกแน่นอน นะคะ เพราะฉะนั้นให้จัดตำแหน่งใหม่ให้มันถูก ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี หมดแล้วนะคะ